วัดบ้านแปะครับ มีเรื่องน่าสนใจเยอะเลย ประวัติศาสตร์นี้แบบ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ยาวนานมาก ก่อตั้งโดยบุคคลสำคัญมากๆในประวัติศาสตร์ล้านนาเลยนะคะ
จากเอกสารที่เรามีเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเออลองสกัดข้อมูลสำคัญสำคัญดูกันนะครับ
ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาแก่นหลักๆออกมาทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ ความสำคัญของวัดนี้กันค่ะ จากหลักฐานที่เราพอจะมีอยู่
เยี่ยมเลยครับ งั้นเริ่มจากข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนเลยเอ่อชื่อปัจจุบันคือวัดบ้านแปะ แต่ว่าชื่อเดิมนี่ฟังดูยิ่งใหญ่มาก วัดราชวิสุทธาราม
ใช่ค่ะ ชื่อเดิมนี้บ่งบอกความเชื่อมโยงกับราชสำนักได้เลย
ครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านแปะ อำเภอจอมทองเชียงใหม่ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย พื้นที่วัดกับที่ธรณีสงฆ์นี้ก็เอ่อรวมๆแล้วประมาณ หก ไร่กว่า
ค่ะ แต่จุดที่เอ่อสำคัญจริงๆก็คือปีที่สร้าง พศสองพันหนึ่งร้อยสิบ ค่ะ
ๆ สองพันหนึ่งร้อยสิบ หัวนานมากครับ
นานมากค่ะ แล้วผู้สร้างคือเอ่อพระนางวิสุทธิเทวี ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์มังรายเลยนะคะ
โอ้โห กษัตริย์องค์สุดท้ายเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือเอ่อวัตถุประสงค์การสร้างค่ะ นอกจากจะเป็นวัดประจำหมู่บ้านแล้วเนี่ย ยังเชื่อว่าเกี่ยวพันกับการเสด็จไปกลับกรุงหงสาวดีของพระนางวิสุทธิเทวีด้วย
อ๋อ ยุคนั้นคือล้านนาอยู่ภายใต้อิทธิพล พม่าจากหงสาวดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ช่วงเวลานั้นเลย
แสดงว่าวัดนี้ต้องมีความสำคัญเอ่อไม่ใช่แค่ทางศาสนาแต่เป็นการเมืองด้วยนะครับ แล้วเรามีหลักฐานอะไรมายืนยันเรื่องพวกนี้บ้างครับ
มีค่ะ หลักฐานสำคัญเลยคือใบลานค่ะ เป็นเอกสารโบราณจารึกด้วยอักษรแบบสุโขทัยเลยนะคะ
ใบลานอักษรสุโขทัย
ใช่ค่ะ ในนั้นระบุชัดเจนเรื่องการสร้างวัดในปี สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ที่เอ่อทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกคือมีการกล่าวถึงการพระราชทานตราหลวงหลาบเงินด้วยค่ะ
ตราหลวงหลาบเงิน อันนี้คืออะไรครับ
ก็น่าจะเป็นเอ่อสัญลักษณ์หรือตราประทับยืนยันการอุปถัมภ์โดยตรงจากราชสำนักอะค่ะ
โหมีตราหลวงพระราชทานเลย แล้วเอ่อในใบลานมีอะไรอีกไหมครับ นอกจากเรื่องตราหลวง
มีอีกเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากๆค่ะ คือระบุว่ามีการถวายชาวบ้านให้เป็นข้าทาสวัด
ข้าทาสวัด หมายถึงเอ่อคนที่มาทำงานให้วัดเหรอครับ
คือไม่ใช่แค่มาช่วยงานชั่วคราวนะคะ แต่เป็นการมอบคนกลุ่มหนึ่งเลย ให้อยู่ในความดูแลของวัด รับใช้วัดโดยเฉพาะเลย
โอ้โห ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริงๆ การมีข้าทาสวัดเนี่ยมันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ
สะท้อนเยอะเลยค่ะ อย่างแรกคือสถานะของวัดว่าต้องสำคัญมากจริงๆ ถึงได้รับการอุปถัมภ์ขนาดนี้ สองคือสะท้อนพระราชอำนาจของกษัตริย์ในยุคนั้น ที่จะเอ่อจัดสรรผู้คนได้ แล้วก็สามคือมันเป็นเหมือนกลไกสำคัญเลยนะคะ ที่จะค้ำชูนให้วัดอยู่ได้ในระยะยาว มีคนดูแลตลอด
อื ม อืม เข้าใจเลยครับ คือทำให้เห็นภาพรวมความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์ ศาสนา แล้วก็เอ่อประชาชนในยุคนั้นชัดขึ้นมาก
ใช่ค่ะ เห็นโครงสร้างสังคมแบบอุปถัมภ์ชัดเจนเลย
ๆ และภายในวัดปัจจุบันล่ะครับ มีสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
ก็จะมีศาสนสถานตามแบบวัดล้านนาทั่วไปนะคะ อุโบสถ วิหาร เจดีย์ศาลาต่างๆ แต่มีอันนึงที่น่าสนใจคือ หอสรงน้ำพระธาตุค่ะ
หอสรงน้ำพระธาตุ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นอาคารที่ใช้ประกอบพิธีสำคัญทางศาสนา อาจจะเกี่ยวกับพระธาตุโดยตรง ซึ่งเอ่อไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักในวัดทั่วไปนะคะ ส่วนปูชนียวัตถุสำคัญที่สุด แน่นอนก็คือพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
ครับผม แล้วเอ่อสถานะของวัดในปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ ผ่านมาตั้ง สี่ร้อย กว่าปี
ความสำคัญก็ยังคงสืบเนื่องมานะคะ จนได้รับรับรองสถานะทางกฎหมายในยุคปัจจุบันค่ะ คือได้รับพระราชทานเขตวิสุงคามสีมาเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่
อ๋อ ก็คือเป็นการรับรองขอบเขตวัดอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ เป็นการกำหนดพื้นที่สำหรับทำสังฆกรรมของพระสงฆ์ ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำความต่อเนื่องความสำคัญของวัดจากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
ครับผม งั้นสรุปแล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงครับ การเจาะลึกข้อมูลวัดบ้านแปะครั้งนี้
ก็คือทำให้เราเห็นว่าวัดบ้านแปะไม่ใช่แค่เอ่อวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง แต่เป็นเหมือนหมุดหมายทางประวัติศาสตร์เลยนะคะ
เชื่อมโยงกับช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของล้านนาเลย สร้างโดยกษัตริย์องค์สุดท้ายของมังราย มีหลักฐานใบลาน มีเรื่องตราหลวง ค่าทาสสวัสดิ์ยืนยันบทบาทการอุปถัมภ์ชัดเจน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็เอ่อมีประเด็นที่อยากจะชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
คือจากข้อมูลที่เราคุยกันทั้งเรื่องตราหลวงหลาบเงิน แล้วก็การถวายค่าทาสวัดโดยพระนางวิสุทธิเทวีเนี่ยค่ะ ในช่วงเวลาที่เอ่อล้านนากำลังอยู่ใต้อิทธิพลของหงสาวดีพอดี
อืม ครับ
มันอาจจะสะท้อนให้เราลองคิดดูว่าความสัมพันธ์เชิงอำนาจตอนนั้นมันซับซ้อนแค่ไหนระหว่างกษัตริย์ล้านนา สถาบันศาสนา ประชาชน แล้วก็เอ่ออำนาจจากภายนอกอย่างหงสาวดี มันมีการค้ำจุนกันแสดงสถานะ หรือแม้แต่ต่อรองกันผ่านการอุปถัมภ์วัดนี้ยังไงได้บ้าง ก็น่าสนใจให้ไปขบคิดกันต่อค่ะ